หลังจากที่ไม่ได้ไปต่างประเทศนาน ทริปนี้เราไปสิงคโปร์ เรนนี่หลับตั้งแต่ออกจากบ้านนะครับ เราถึงสนามบินสุวรรณภูมิประมาณตีสี่ครึ่ง
ใช่อันนี้แหละ
ลูกหนาวแม่หนาวเนี่ยหนาวเติร์ดสั่นเลย
โหนี่จับงี้เลย ไอ้นี่ง่วงไหมอ่ะ ไม่ง่วงแม่ง่วง
ค่ะ ลูกไม่ง่วงแม่ง่วงมากแม่ยังไม่ได้นอนเลยได้นอนไหมนะนาว
ไม่นอนตี 2ยังไม่นอนเลยตื่นตี 3
เดี๋ยวเรียกว่าตื่นเลยดีกว่า
นี่ทำมาแล้ว
พาสปอร์ตจินที่เพิ่งไปทำมา
ทำมาแล้วดู
ของเรนนี่อะคะ
หายหนาวยัง พร้อมไปยัง
เอาละค่ะตื่นเต้นไหมเนี่ย ง่วงเหรอคะ
ง่วงเดี๋ยวไปนอนลูก
เราเดินทางทั้งไปทั้งกลับด้วยสายการบินไทยนะครับ เป็น convenient flight time นะครับ มี flight เช้าแล้วก็ flight เย็นทำให้เราเที่ยวได้เต็มวันมากขึ้น
เอออันเมื่อกี้เป็นวัคซีนพาสปอร์ตนะ ต้องมีอันนี้ด้วยเรียกว่าอะไรนะครับน้อง
สิงคโปร์ Arrival Card
สิงคโปร์อะไร arrival card น้องพูดอีกทีได้ไหมครับ
สิงคโปร์ Arrival Card
อ๋อ arrival card
ก็คือต้องมีเข้า
ก็คือ ยื่นเข้าภาษาอังกฤษไม่ถนัดฟังเป็นสิงคโปร์อะไร card เราไป flight TG 403 ออกว่า7:20 ตอนนี้ตี 5:30มาแต่ไก่โคเลย ไปกินข้าว
การบินไทยก็มี ROP Mileage นะครับ สามารถสมัครบัตรสะสมไมล์นะครับสำหรับคนที่ชอบเดินทาง หรือว่าคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆได้ จริงๆบนเครื่องก็มีอาหารเช้านะครับ แต่ว่าด้วยความที่เรามาเช้าเราก็ กินก่อนเลย เครื่องบินของการบินไทยที่เราบินไปครั้งนี้เป็น wide body ลำใหญ่ ไม่ว่าเราจะบินไกลหรือใกล้แค่ไหนก็มีความสะดวกสบาย พนักงานต้อนรับหรือว่าลูกเรือนะครับที่เป็น Air Hostess เนี่ยเป็นคนไทยทำให้ผมเนี่ยอุ่นใจนะครับในการเดินทาง เพราะว่าผมไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ระหว่างที่เราบินก็ใช้เวลาไม่นานฮะประมาณ 2 ชั่วโมง ระหว่างนี้เราก็นอนเอาแรงกันก่อน
รอยครับถึงแล้วครับ2 ชั่วโมง
ถึง
ดู มาเท่ไหมเท่ไหม
ล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋า
ไป
ยัง
โหนี่เพิ่งถึงสนามบินเองลูก
นี่ไม่ใช่โรงแรม
ที่สิงคโปร์มีโครงการวัคซีน Travel Lane สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบไม่ต้องกักตัวเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปี เดินทางมากับผู้ใหญ่ที่ฉีดวัคซีนแล้วสามารถเข้าได้เลยครับ ส่วนการกลับเข้าไทยก็ไม่ต้องตรวจ PCR ก่อนขึ้นเครื่อง แล้วก็ไม่ต้องกักตัว
เดี๋ยวได้กระเป๋าครบแล้วนะครับก็จะไปโรงแรม Equarius Hotel
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกับพี่เบียร์พี่ชายตุ๊กนะคะ เขาทำงานอยู่ที่นี่
เราเรียกรถแท็กซี่นั่งไปที่โรงแรมที่พักของเราก็คือ Equarius Hotel ใช้เวลาจากสนามบินมาถึงนี่ประมาณ 30 นาที
ถึงแล้ว เขาพูดว่าอะไร
เขาจะพา
เดี๋ยวเราก็จะรอพี่ชายทุกที่นี่นะครับ แล้วเย็นนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร จะมียายส้ม โจ๊กจะมา มะรืนนี้มียายซอฟมาอีกคนนึง ทุกคนมาสิงคโปร์ What it is ทีนี้ไม่เอากระเป๋านี่ออกเลยนะ ชอบมากป่ะ ชอบมากเลยเหรอ โอ้
ห้องที่เราพักนะครับ เราอยู่ที่นี่กัน 4 วัน 3 คืน ห้องพักกว้างครับ ห้องน้ำใหญ่ วิวสวย
เฮ้ยกระเช้านี่คืออะไรอ่ะ
จะมีวันหนึ่งที่เรานั่งกระเช้าไปกินข้าวไงคะ
อ๋อนั่งอันนี้ไปเหรอ
ใช่พี่ตุ๊กเขียวอยู่เนี่ย ทำไม
ไม่เป็นไรก็หลับตา
<laughs> โอ้มีช็อกโกแลตให้ด้วย
Thank you
ที่โรงแรมก็มีช็อกโกแลตนะครับ เตรียมไว้ต้อนรับให้กับแขกที่มาพัก
ถ้ามันเป็นยังไงนะเรายังไม่ได้กิน กรอบ กรอบ
และก็ถึงเวลาที่เด็กๆ จะได้เจอลุงเบียร์กับน้าจันนะครับ เขาไม่ได้เจอกันมาหลายปีจากสถานการณ์โควิด
อ๋อหออ๋อหอ
Oh my goodness, you're so heavy.
เบียร์กับจันก็พาเราออกไปหาอะไรกินกัน เพราะว่าสิงคโปร์เป็นที่ที่เขาคุ้นเคยมากกว่าเรา
เนนี่ค่ะหนูหิวไหม หิว
นี่คือเราสั่งเหรอคะ
เป็นออเดอร์ของเขาที่เกาลัดกับถั่ว
ร้อน ไก่นุ่มมาก สามารถใช้ลิ้นดูแล้วละลายได้เลย น้ำซุปมันจะมีความสดชื่น refresh
เรากินอาหารมื้อนี้คุยกันอยู่สักพัก เบียร์กับจันก็ต้องไปทำธุระ ส่วนเราก็กลับโรงแรม
ฮัลโหล
อยู่ในคลิปพี่ด้วยนะ
ได้ไหม
พี่ก็จะอยู่ในคลิปหนูเหมือนกันค่ะ
โอเค
จอยเจ๊ง
ได้อยู่ไหมเนี่ย
ตอนนั้นพี่ส้มมาทำอะไรหนูจำได้ปะ
ส้มมาคุยกับเรา 2-3 ชั่วโมง เด็กๆก็เตรียมเข้านอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเด็กๆจะต้องไป Universal เพื่อไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆ
Good night from Singapore, and I'll see you tomorrow in Universal. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
วันนี้เราจะไป
Universal Studio Singapore จริงเราเคยไปแล้วเมื่อ 11 ปีที่แล้ว เคยมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงแล้วตื่นสาย วันนี้เราจะอยู่ที่นั่นสัก 5-6 ชั่วโมง
ยาวๆไป เราจะไปลงที่
นี่ไง
อันนี้
ที่เราพักนี่เขาเรียกว่า Sentosa ก็จะมีที่พักทั้ง Universal Aquarium Casino อยู่ลิงก์ติดกันสามารถเดินทางได้สะดวกนะฮะ มี service จากโรงแรมนะครับ พาเราจาก Equarius Hotel เนี่ยไปที่ Universal นั่งไปประมาณสัก 3 นาทีก็ถึงแล้ว
ย่อ
ถึงแล้ว เร็วมาก
Universal
เราถึงแล้ว อันนี้เป็นทุกคนที่มาที่นี่ก็ต้อง
ต้องถ่ายตรงนี้นะคะ
ลูกโลกกับคำว่า Universal
บ้านเรานะครับซื้อแพ็กเกจ VIP เพื่อมาเล่นที่นี่ มันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็น Express ไม่ต้องต่อคิวนาน
เรามีไกด์ด้วย
นะคะ คุณโทมัสเป็นไกด์ของเราในวันนี้นะคะ
โทมัส โอเค
และด้วยอายุและส่วนสูงของจินก็สามารถเล่นเครื่องเล่นได้ทุกอย่าง แต่สำหรับเรนนี่เล่นได้บางอย่าง ทางไกด์บอกเราว่าถ้าเราเดินอยู่ outdoor เนี่ยเราสามารถถอดหน้ากากได้ ถ้าเขาไปเล่นในโซนเครื่องเล่นแล้วเนี่ยเราต้องใส่หน้ากาก
<laughs> เย้
ข้างในก็เป็นอย่างที่เห็นฮะบรรยากาศ มีตัว mascot character
เห็นมินเนี่ยนยัง
หน้าตาดูความกังวล เป็นไรคะ
ทำไมอะคะ
ร้อน
ร้อน โอเค
เราเคยมาช้อปปิ้งเมื่อ 11 ปีที่แล้วที่ตรงนี้
ตุ๊กจำอะไรได้ไหม
ได้ทำได้ อยากเข้าเลย
แม่อย่าเพิ่งช็อป
เอาเดี๋ยวเล่นเครื่องเล่นก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
โว้วจีนดูนั่นสิพ่อไม่ขึ้นนะนั่นน่ะ
ว้าอันนี้น่ากลัว โอ้ my god เออ
จีนโอ้ จีนบอกไม่ใช่
ไม่ไหว
จะเล่นไม่ใช่อันนี้
ทำไมอ่ะ
ชอบมาดากัสการ์โอ้
ชอบเหรอ
ก็น่ากลัวนะลูก
เขาพามา warm up ก่อน
เฮ้ย
ม้าหมุน
ไม่น่ากลัว
ม้าหมุนไม่มีอะไรเลย Okay, to go in. Okay, come here, go in. เรนนี่บอกว่าวันนี้เรนนี่ขอแค่ดูอย่างเดียว แค่ดูก็พอแล้ว ใช่ไหมลูก
ใช่ไหมคะเรนนี่ ตอนนี้แม่นั่งสูงมากนะคะ
ฮัลโหล
หลังจากที่เล่นม้าหมุนเสร็จเราก็ไปเล่นอีกเครื่องเล่นหนึ่ง
มา
อ๋อ
นี่ตาพ่อแล้ว อันไหน เฮ้ย
นี่
เฮ้ย จูเนียร์อะไร จูเนียร์ don't like
ไกด์โทมัสเนี่ยบอกว่าความเร็วของมันประมาณ 41 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้
บอกตรงๆว่าผมไม่ชอบความสูงผมไม่ชอบที่มันวิ่งเร็ว
พี่เอกโอเคไหม
จีนไหวเหรอจีนถ้าจีนไม่ไหวจีนต้องบอกนะ
เอาเปล่า
แต่ว่าจินเนี่ยเขาอยากเล่นมากเลย แต่เรนนี่เนี่ยไม่เอาอะไรเลย
เรนนี่ขึ้นมาหมุนยังไม่เอาเลย คือเขาอยากเล่นแค่แบบเล่นบ่อทรายอ่ะ
ชิงช้าที่โรงเรียน อ๋อ
นี่คือเกินความคาดหมายเข้าไปมาก Universal เนี่ย เราไม่อยู่ข้างหน้านะ เราอยู่กลางๆแถว
แค่เสียงออกตัวผมก็ไม่ชอบแล้วฮะ
ไปแล้ว พอได้ไหม พอได้เนาะพ่อนี่จะไม่ได้
ถ้าจินอยากเล่นยังไงก็ต้องกัดฟันนะฮะ แล้วก็ตาจินกับผมแล้วครับ
พ่อไปแล้ว
กลับมาแล้ว ทุกคนตบมือ
เป็นไงอะ เอาอีกปะ
ไม่ไหว
จินอยากเล่นอีก
เฮ้ย ชอบไหมเมื่อกี้
ชอบมากค่ะ
พูด
ในแม้จินทำหน้าอย่างนี้
พ่อไม่ชอบความรู้สึกนั้นเลยรู้ป่ะ
จินชอบ
จินชอบมากเลยเหรอโอ้แปลกมากเนาะ
มัน
มันตื่นเต้น
เร็วแล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็เอียง
แล้วก็เอียง
เอียงรถไฟเหาะมันเอียงเสียงพ่อขึ้นรถไฟเหาะเมื่อกี้ไหม พ่อทำไงเสียงอ่ะ
ก็พอกรี๊ดอ่ะกรี๊ด
แล้วหนูจะขึ้นไหม
มันคือสนุกมากกลัว
แม่ด้วยเหมือนกัน
เขาไม่ต้องเล่นก็ได้เขาไปช้อปปิ้งกับแม่ก็ได้เลย
ได้เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันโอเคไหม
เราก็สั่งอาหารมากินนะครับ เป็นแพนเค้กการ์ตูนเทรคแล้วก็ไก่ พวกเราก็ต้องกินเอาแรงกันหน่อย เพราะว่าเพิ่งผ่านมาแค่ชั่วโมงกว่าเอง หลังจากกินเสร็จเราก็ไปช้อปปิ้งครับ
ว้าว
สิ่งที่ได้ก็มีแว่นนะครับ ตุ๊กตา เสื้อพวงกุญแจ
น่ารัก
ซึ่งทั้งหมดเราก็ใช้บัตรมาสเตอร์การ์ดนะครับ มีส่วนลดด้วย ก็ดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่เราแปะไว้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่นอีกอันหนึ่งนะครับ ที่แนะนำทุกคน
พร้อมไหมลูก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยเว้ย
เด็กๆเล่นได้ ถึงมันจะเร็วไปสักหน่อย
It was scary and fun.
Scary and fun เย้
หลังจากนั้นเราก็มาโซน Jurassic Park นะครับ ซึ่งก็มีเครื่องเล่นไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ
เรนนี่อาจจะไม่ชอบ
นี่เขามีกลัวไดโนเสาร์
กลัวไดโนเสาร์อยู่แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วเย้เย้เย้
แม่ต้องบอกก่อนว่าแม่เป็นคนกลัวความสูงนะคะ
แม่กลัวความสูงมากเกิน50 เซนแม่ถือว่าสูงหมด
อ่ะเดี๋ยว
นี่ว่าเรนนี่นั่งได้ไหม ไม่ได้เหรอเรนนี่อยากจะลองเล่นอันไหนไหม
I already did two things.
ใช่แต่อันนั้นน่ะอันก่อนเรนนี่เก่งมากเลยอันนั้นสนุกใช่ไหม
And scary.
And scary ใช่เรนนี่สามารถเล่น And scary one ได้เก่งมาก
ไปแล้วไปแล้ว
เครื่องเล่นนี้นะครับมีปุ่มกดเพื่อให้ปรับระดับความสูงได้ แต่ว่าจินนะครับถ้าสังเกตว่าแม่เนี่ยกลัวมาก เขาก็เลยไม่กล้ากดให้มันสูงฮะ
อ้าวแม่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  เป็นไงคะเป็น
Good.
good เป็นไงคะคนนี้
ไม่ชอบ
หลับตาปีเลย อ้าวแม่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 
เอาไปเห็นด้วยเหรอ
หลับตาปีอย่างงี้อย่างงี้
และอันนี้เป็นไฮไลท์ของเรนนี่เลย เขาชอบอันนี้มากที่สุด มันคือ Sesame Street บรรยากาศข้างในก็เป็นอวกาศ เป็นตัวการ์ตูน เป็นอะไรที่ผมว่ามันเหมาะกับเด็กเล็ก ๆ แบบเรนนี่นี่แหละ
ว้าว ว้าวสวยมากเลย
เรนนี่เมื่อกี้เป็นไงอ่ะ
Fun.
วัน
เมื่อกี้ชอบไหมมันเป็นยังไงบอกทุกคนดิ
สนุก
มันมีอะไรมั่งนะ
Safe.
สเปซชอบไหม
และที่สุดท้ายที่ไกด์พาเราไปก็คือนี่ครับ มัมมี่
รู้จักมัมมี่ไหม มัมมี่แปลว่าแม่ไง
Mommy.
แล้วมัมมี่ที่แปลว่าผีอ่ะ
Mommy
โอ้ยนี่ โอ้ยเจ๋งอ่ะ
ทางไกด์เขาบอกว่าข้างในเนี่ยจะมืดนะครับ แล้วก็มีสะเก็ดไฟมีความเร็วให้เราเนี่ยได้เตรียมพร้อม
เดี๋ยวพี่เพลงรอในนี้
ซึ่งเครื่องเล่นนี้ผมจะไม่เล่นต้องอยู่กับเรนนี่ให้ทุกคนไปเล่นกัน ผมจะพักที่ Family Room
มันเร็วอ่ะ
มันเร็ว
เร็วเร็วกับน่ากลัว
เร็วกว่าน่ากลัว
ความวิวเหมือนไวกิ้งเวลาเราเล่นน่ะ
จินนี่สุดยอดเลยนะ
ถ้ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัวแล้วมันแค่มีก็ชอบ
อ๋ออันนี้มันมีแบบ
มัมมี่ มัมมี่อารมณ์ขึ้นๆลงๆเหมือนมัมมี่เลย
มันมีผีพี่เอก
อะไรมีผีหรือว่าไฟหรืออะไรคุณก็
อ๋อ
ไฟอยู่ในตัวลูก จบข่าวแล้ว
ประมาณ 5 ชั่วโมงที่เราอยู่ใน Universal Studio Singapore เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเจ๋งมากสำหรับเด็กๆสำหรับพวกเรา นี่เป็นรอบหลายปีที่เราเดินทางออกไปนอกประเทศ เห็นจินมีความสุข เห็นเรนนี่มีความสุข พวกเราก็มีความสุข การเดินทางก็ไม่ได้มายาก เราได้ภาพถ่ายที่เราคิดว่ามันเป็น moment เป็นความประทับใจของบ้านเราเก็บไว้ ส่วนคลิปหน้าจะพาเด็กๆไปอควาเรียม นั่งกระเช้า แล้วก็ดูโชว์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ